พระองค์ทรงรู้จัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอุทิศตัว สี่สิบ วัน เพื่อเตรียมใจสำหรับสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังมาถึงนี้ กับดิฉัน อัชราพรลิมปนาภิรักษ์ ซึ่งเป็นข้อคิดที่ได้จากหนังสือ From the Grave A forty Day Lent Devotional ของ เอ ดับเบิลยู Tozer วันนี้ขอเสนอตอน ไม่มีความเป็นพระผู้ช่วยให้รอด หากไม่มีความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อ สาม และ สอง เปโตร บทที่ สอง ข้อ ยี่สิบ เพราะเราคือยาเวห์เป็นพระเจ้าของเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเราคือพระเยซูคริสต์ มนุษย์มีพรสวรรค์ในการบิดเบือนความจริง จนกลายเป็นความเท็จโดยไม่รู้ตัว การเน้นย้ำเกินไปในบางจุด และการละเลยในอีกจุดหนึ่ง ทำให้ความจริงถูกบิดเบือนไปจากสาระสำคัญอย่างสิ้นเชิง หนึ่งในความเชื่อผิดๆที่แพร่หลาย คือแนวคิด ของพระคริสต์ที่ถูกแบ่งแยก พระคริสต์เป็นทั้งพระผู้ช่วยให้รอด และองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่คนบาป สามารถยอมรับพระองค์เป็นเพียงพระผู้ช่วยให้รอดก่อน แล้วค่อยตัดสินใจยอมรับพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในภายหลัง ผลลัพธ์คือ คนบาปยอมรับเพียงครึ่งเดียวของพระคริสต์ พวกเขายอมรับความรอด แต่ไม่ยอมจำนนต่อพระองค์ คำถามสำคัญก็คือ เราสามารถยอมรับพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด โดยไม่ยอมรับพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้หรือไม่ พระคัมภีร์ยืนยันถึงความเป็นหนึ่งเดียวของพระคริสต์ พระคัมภีร์ไม่เคยสอนว่า เราสามารถแยกความเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ออกจากความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ หรือสามารถยอมรับเพียงบางส่วนของพระคริสต์ แล้วค่อยเติมเต็มในภายหลัง เปาโลสอนอย่างชัดเจนว่า ถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย เจ้าจะรอด และเมื่อผู้คุมเรือนจำฟิลิปปีถามเปาโลว่า ฉันจะต้องทำอย่างไรถึงจะรอด เปาโลตอบว่า จงวางใจในพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วท่านและครอบครัว จะได้รับความรอด ไม่ใช่เพียงพระผู้ช่วยให้รอด แต่เป็น องค์พระเยซูคริสต์ทั้งหมด การยอมรับพระคริสต์เพียงครึ่งเดียวเป็นเรื่องอันตราย แนวคิดที่ผิดนี้นำไปสู่คริสเตียนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิต พวกเขายอมรับความรอด แต่ไม่ยอมจำนน พวกเขาเรียกพระองค์ว่าพระผู้ช่วยให้รอด แต่ยังคงเป็นเจ้านายของตนเอง ทั้งยังนำไปสู่การบิดเบือนข่าวประเสริฐ ทำให้ข่าวดีกลายเป็นการหนีจากนรก โดยไม่มีการติดตามพระคริสต์ และนำไปสู่คริสเตียนที่ไม่มีฤทธิเดช ไม่มีการเติบโตฝ่ายวิญญาณ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ใช้ชีวิตโดยปราศจากฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การช่วยให้รอดและความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นสิ่งที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ พระคริสต์ต้องเป็นทั้งพระผู้ช่วยให้รอด คือผู้ที่ช่วยเราให้พ้นจากบาป และเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า คือผู้ที่ครอบครองชีวิตของเรา พระองค์จะไม่เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา หากเราไม่ยอมจำนนต่อพระองค์ ในฐานะองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูตรัสว่า ทำไมพวกท่านเรียกเราว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ไม่ทำตามสิ่งที่เราบอกนั้น ความรอดที่แท้จริง นำไปสู่การยอมจำนนอย่างเต็มที่ เราได้รับความรอดผ่านความเชื่อในองค์พระคริสต์ ไม่ใช่แค่ตำแหน่งของพระองค์ แต่เป็นตัวตนของพระเยซูคริสต์ทั้งหมดที่พระองค์เป็น หมายถึงการยอมจำนนเป็นผลลัพธ์ของธรรมชาติความรอด ผู้ที่รักเรายอมเชื่อฟังเรา ความรักที่แท้จริงนำไปสู่การติดตามและการยอมจำนน และยังนำไปสู่ความสัมพันธ์กับพระคริสต์ ซึ่งเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่อง เราอาจไม่เข้าใจพระคริสต์ทั้งหมดในทันที แต่เราจะเติบโตในการรู้จักพระองค์ และยอมจำนนมากขึ้นทุกวัน ความรอดไม่ใช่เพียงการหนีจากนรก แต่เป็นการกลับสู่พระเจ้า และยอมจำนนต่อพระองค์อย่างสิ้นเชิง ข้อคิดที่ได้ในวันนี้ ประการที่หนึ่ง พระคริสต์ไม่สามารถถูกแบ่งแยกได้ เราต้องยอมรับพระองค์ ทั้งในฐานะพระผู้ช่วยให้รอด และองค์พระผู้เป็นเจ้า ประการที่สอง ความรอดแท้จริง ต้องมาพร้อมกับการยอมจำนน เราไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า โดยไม่มีความตั้งใจที่จะเชื่อฟังพระองค์ และประการสุดท้าย ความสัมพันธ์กับพระคริสต์เป็นการเดินทางที่ต่อเนื่อง เราเติบโตในการรู้จัก และยอมจำนนต่อพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน ขอเชิญพี่น้องร่วมใจอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงโปรดยกโทษให้ข้าพระองค์ ที่ข้าพระองค์ยอมรับพระองค์ เพียงในฐานะพระผู้ช่วยให้รอด แต่ไม่ได้ยอมจำนนต่อพระองค์อย่างเต็มที่ ข้าพระองค์ต้องการความรอด แต่ไม่ยอมให้พระองค์เป็นเจ้านายของชีวิต วันนี้ ข้าพระองค์ขอทรงโปรดให้อภัยข้าพระองค์ สำหรับความไม่ยอมจำนนของข้าพระองค์ โปรดทรงครอบครองบัลลังก์ในชีวิตของข้าพระองค์ โปรดประทานฤทธิเดชให้ข้าพระองค์ เชื่อฟังพระองค์อย่างสิ้นเชิง ข้าพระองค์ขอยอมให้พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ถวายชีวิตทั้งหมดแด่พระองค์ โปรดทรงนำชีวิตข้าพระองค์ในทุกก้าวเดิน ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่กางเขน ความรักพระองค์สำแดง